กัน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันหน่อยละกันนะคะ ณ เวลานี้ สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทียังคงอยู่ในแดนบวกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดหกสาม จุดค่ะ บวกอยู่ แปดจุดห้าแปด จุดด้วยกันด้วยมูลค่าการซื้อขายนะคะ สามหมื่นสามพัน รวมในช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ก่อนตลาดปิดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลกับทางด้านคุณจุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลป.คลาสสิกออสลิดจำกัด สวัสดีพี่จุ้ยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่เห็นได้ยินเลย อ่า ได้ยินแล้วค่ะ เชิญเลยในช่วงเย็นอัปเดตกันหน่อย เป็นยังไงบ้าง ยังคงดีอยู่ไหมคะ
ก็ยังคงดีอยู่นะครับ
<laughs>
เอ่อวันทั้งวันไปทำไฮที่เจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดโลเจ็ดสามศูนย์ล่าสุดเจ็ดสามสามนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ตราบใดถ้าการย่อตัวไม่ถึงขนาดหลุดเจ็ดร้อยสิบแปดจุดนะครับขาลองของเรายังอยู่ครับผม
อืม ค่ะ อ่ะลองยังอยู่
ใช่ส่วน
อ่า
time frame หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับก็มีจังหวะในการย่อตัวมาบ้างเหมือนกันนะฮะลงมาทำโลแถวๆเจ็ดสามศูนย์ก็คือเอ่อถ้าใคร trading ตามกรอบเนี่ยมันก็ลงมาตรงบริเวณโซนกรอบล่างพอดีเลยนะโซนเจ็ดสองหก
ค่ะ
เจ็ดสามหนึ่งนะครับส่วนเป้าหมายทางนั้นลงบนเจ็ดสามหก เจ็ดสี่หนึ่งก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ
อืม
ก็อาจจะต้องโฮข้ามคืนส่วนจุด
ค่ะ
stop ใน time frame หนึ่งชั่วโมงให้ดูเจ็ดหนึ่งแปดเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ถัดไปไปดูทองคำนะครับ
อ๋อค่ะ
ทองคำ <coughs> ก็ถือว่าวันนี้ร่วงมาค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะครับอ่ะเอา
อืม
time frame daily ก่อน time frame daily ขา long เนี่ย stop สามสามสองเจ็ด
ค่ะ
นะครับถามว่าหลุดไหมยังไม่หลุดนะครับสาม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 สองเจ็ดแต่ทว่าถ้าใครอยากดูในภาพระยะสั้นๆนะฮะใน time frame สี่ชั่วโมง
อืม
ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยขา long เนี่ยเอ่อ stop เนี่ยสามสามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้าค่ะ
stop สามสามหนึ่งห้าแล้วก็ trailing stop นะครับสามสี่หกห้าซึ่ง
อืม ค่ะ
หลุดมาไกลแล้วครับ
อืม
นะฮะ เอ่อ ใคร ที่ถือ long ไว้การโดนสามสี่หกห้า ก็
ค่ะ
แนะนำ ปิด long
ลอง
ปิด long แล้วก็ wait and see
อ่าเป็น
นะครับ
เอ็น ซี นะ
wait and see รอหลุดสามสามหนึ่งห้าค่อย follow short
ค่ะ
แต่ ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ฉันรับความเสี่ยงได้
อืม
เอ่อ ฉันอยาก short ตรงนี้ไหม ก็ต้องบอกว่าสามารถทำได้ นะครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าอยากจะ short ตรงนี้เลย
โอ้ ทำได้
stop เนี่ยอาจจะดูแถวๆสามสามเจ็ดเก้า
โอเคค่ะ
สามสามเจ็ดเก้า อันนี้คือใน time frame สี่ชั่วโมงครับผม
ค่ะพี่จุ๋ยโอเค
ถัดไปไปดู จี เอฟ หนึ่งศูนย์ เจ สองห้า ใน time frame daily เนี่ยนะครับ stop เนี่ย ขา long อาจจะยังไม่หลุดเพราะว่า โอ้โห อยู่ลึก นะ ก็คือ สี่เก้าแปดสองศูนย์ แต่มันลึกเกินไปฮะให้ดู
ค่ะ
trailing stop ที่ เอ่อ ห้าสามเจ็ดสี่ศูนย์ นะ ซึ่งหลุดมาแล้ว
ค่ะ
หลุดก็ปิด long นะครับ ส่วน time frame สี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมง ขา long stop ห้าสองหกห้าศูนย์ หลุดยัง ยังไม่หลุด
หก
แต่ให้ดู trailing stop
ค่ะ
trailing stop ห้าสี่
ค่ะ
หกเจ็ดศูนย์ ครับ หลุดมาแล้ว เหมือนเดิมครับ
อืม
หลุดแล้วก็ ปิด long และ wait and see
เป็น เอ็นซี
นะฮะ
โอเค
ถ้าเจ้าชัวร์ๆรอหลุด ห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่อย follow short แต่ถ้าบอกว่าเอาไวๆ
ค่ะ
อยากจะ short ตรงนี้เลยได้ไหม ก็ต้องตอบว่า ได้อยู่นะ
อืม
ขา short นะฮะ แล้วก็ อาจจะให้ดู stop กันที่ ห้าสามสองหกศูนย์ ห้าสามสองหกศูนย์
อืม
ก็จะเป็นจุด stop ของใครที่อยากจะ short นะตรงนี้ครับผม
ครับผมอ่า ต่อไปไปดู
อ่า ทองแท่งนิดนึง ทองแท่งใน time frame daily เนี่ย trailing stop หลุดแล้ว หลุด ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ
ค่ะ
ส่วน stop ของเขาจริงอ่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน มันยังไม่หลุด <coughs> นะครับแต่มันค่อนข้างลึกอ่ะ
อืม
ใช้ ห้าหมื่นสี่พัน เนี่ยแหละครับ ก็ขาย นะฮะ
ขายเหรอ
ไม่ซื้อครับ
<laughs> โอเคค
ส่วน time frame สี่ชั่วโมง
่ะ
time frame สี่ชั่วโมงก็ เอ่อ stop เนี่ยอยู่ที่ ห้าสองสามห้าศูนย์ อ่ะ ยังไม่หลุดแต่ trailing stop หลุดนะฮะ ห้าสี่สามห้าศูนย์ หลุดแล้ว
ค่ะ
ก็แนะนำขายครับผม
ค่ะได้เลยต่อไปไปดู เอฟเอ็กซ์ไหมอืม
เอฟเอ็กซ์ Future ไปด
เอฟ เอ็กซ์ Future
ู เยนบาทกันครับ
ค่ะ
เยนบาท long
อ๋อ
stop ยี่สิบสามบาทสามสิบห้าสตางค์
ค่ะ
ยูโรบาท long stop สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์
ค่ะ
ดอลลาร์บาท
อืม
อยู่ฝั่ง short นะครับ
ค่ะ
stop loss สามสามจุดสี่หก ตราบใดที่ยังไม่เกิน
ค่ะ
สามสามจุดสี่หก ในความหมายของผมก็คือ end of day นะ คือมันต้องปิดแท่งอะเกิน สามสามสี่หก ถึงจะเปิด
อืม
long นะ ถ้าปิดไม่เกิน
ค่ะ
สามสามสี่หก แท่ง เอ่อ ไส้ตรงนี้ไม่นับนะ ก็คือยัง ยังโฮ short อยู่
ฮอตอยู่
ครับผม
ค่ะ
ถัดไป ดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยน short
อืม
stop หนึ่งสี่สามจุดหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ยูโรดอลลาร์ long stop หนึ่งจุดหนึ่งสามเจ็ดสอง
ค่ะ
เจ เอ็ม ที ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมครับ ล่าสุด สิบสามบาทหกสิบ นะฮะอยู่ฝั่ง
อืม
long
ฝั่ง ลอง
stop loss ของเขา สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ครับผม
ค่ะครบถ้วนแล้ว
ครับ
บี ที ซี ล่ะ
บี ที ซี บี ที บี ที ซี ก็อยู่ฝั่ง long เหมือนกัน
บี ที ซีฝั่งลองนะ
stop อยู่ที่
อืม
แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ
ค่ะ
ครับ
อืมโอเคครบถ้วนแหละพี่จุ๋ย
ครับผม
ได้เลย แล้วพี่จุ้ยหายแล้วเหรอ
ไม่ค่อยหายครับ ยังเหมือนเดิม
<laughs> เสียงยังไม่ค่อยดีเนาะแต่ไม่ไอนะเนี่ยไม่เห็นได้ไอเลย
ใช่ ใช่ครับผม
อ่าโอเคพักผ่อนเยอะๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ข้อมูลกันแบบครบถ้วนเลยนะคะสำหรับทางด้านพี่จุยเนี่ยคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะผู้ในการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลปคลาสสิกออสซิลิจำกัดด้วยวันนี้ป่วยก็ยังมา ให้ข้อมูลกันได้อยู่นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะคะ